สวัสดีค่ะ วันนี้ ศ.ก้อยกับคุณต้านะคะ วันนี้ คุณต้าจะมาสอนอะไร ศ.ก้อย
วันนี้จะมาสอนอาจารย์เรื่องการหลอกแย็บ
เออเล่าให้ฟังก่อนว่าอาจารย์เนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่าสมขึ้นเวทีใช่ป่ะแล้วก็คู่ต่อสู้เนี่ย
แย็บ
บังอยู่ตลอดเวลาแล้วอาจารย์ออกอาวุธไม่ได้ คุณต้าจะสอนอาจารย์ยังไง
โอเคครับง่ายๆก็คือเทคนิคที่อาจารย์ต่อยเขาบล็อกดีครับเราก็เปลี่ยนวิธีการต่อหลอกแย็บหลอกต่อย วิธีการหลอกแย็บหลอกต่อยก็มีว่าแค่ แย็บ and แย็บ แล้วก็มาเป็น double แย็บแล้วก็ต่อยอีก
เพราะอะไรคะ
เพราะหลอกแล้วหลอกคู่ต่อสู้ ให้ปิดหน้าเราแย็บไปแย็บไปทุกครั้งเขาก็ชอบปิด แย็บไปทุกครั้งเขาก็ชอบปิด ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็น double แย็บให้เขาปิดเยอะๆพอปิดเยอะๆเขาจะเปิดช่องว่างให้เราต่อยด้านล่าง
คุณต้าลองโชว์หน่อย
นะครับทีนี้ก็เป็นการแย็บหลอกหลอกคู่ต่อสู้ก็จะคู่ต่อสู้เขาบล็อกแน่นๆเราแย็บไปปุ๊บคู่ต่อสู้บล็อกแน่นๆเราต่อยหนึ่งต่อยสองเขาบล็อกแน่น ทีนี้เราจะหลอกต่อยเขาเราเปลี่ยนเป็นแย็บหลอกเขาก่อนแย็บอีกครั้งหลอกเขาก่อน ต่อไปเป็น double แย็บ double แย็บก็คือ สร้างความมั่นใจให้เรารู้ว่าเขาบล็อกของเราแน่ๆบล็อกหมัดของเราแน่ๆที่เราจะต่อยหมัดขวาไปเป็น double หนึ่งสองเขาปิดแล้วเราก็ต่อยปังสาม โอเคครับ
ถูกไหมคะคุณต้า
ถูกครับ
โอเค
ง่ายง่ายไหมครับอาจารย์
วันนี้ ง่ายมากค่ะคุณต้าคราวนี้วันนี้พอแค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปหน้ากันใหม่นะคะ
ง่ายไหม โอเคครับ
สวัสดีค่ะ